เพราะฉะนั้นถ้าใครกล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากเรื่องใดเรื่องหนึ่งเท่านั้นน่ะไม่ว่าเรื่องชั่วเรื่องดีนะพลังกลับมาเป็นของเราลุ่มมหาศาลเลย โรคลดลงฉับพลันเลยพระพุทธเจ้าถึงบอก โรคลดลงฉับพลันทันทีเลยวินาทีนั้นเลยถ้ากล้าหนึ่งเรื่องเท่านั้นแบบลุ่ม เลย ทันทีเลยพอเราเห็นโอ้โหขนาดกล้าหนึ่งเรื่องยังมีแรงขนาดนี้นะโอ้โห ถ้ากล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากสองเรื่องจะเป็นไงโอ้โห สองแรงบวกใช่ไหมโอ้โหสองเท่าเลยถ้าสามเรื่องเป็นไงโอ้โหสามเท่าเลยใช่ไหมจะได้พลังกลับมาสามเท่าเลยเปลี่ยนพลังกลัวให้เป็นพลังกล้า เพราะกลัวมันคือทุกข์อ่ะเสียพลังไปกลัวเสียพลังไปเกรงตัวบีบความกลัวออกไปดันออกโอ้โห ทั้งหมดพลังทั้งดันร่างกายพังหมดเลย แย่เลยเลือดลมก็ไหลเวียนไม่สะดวกด้วยแย่ไปหมดกล้ามเนื้อเกร็งค้างดันโครงสร้างของรูปผิดหมด เนาะแย่เลย ของดีเข้าเซลล์ไม่ได้ของเสียออกไม่ได้หมดเรี่ยวหมดแรง น่ะแย่เลย แต่พอเรากำจัดกิเลสได้หนึ่งเรื่องไงกำจัดความกลัวที่จะไม่ได้ตามที่อยาก กลัวจะไม่ได้ดั่งใจแหละ กลัวจะไม่ได้ดั่งใจอยากกันแหละนั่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 นแหละกลัวจะไม่ได้ดั่งใจอยากกันแหละ โอ้โห มันก่อโรคอย่างร้ายเลย ถ้าเรากล้าที่จะไม่ได้ตามใจอยากเป็นไงโอ้โหยอดเยี่ยมเลย <laughs> กล้าที่จะไม่ได้ตามอยากโอ้โหสุดยอด นั่นน่ะได้พลังกลับมาเต็มลุ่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 มความกล้าเป็นความสุข ชีวิตไม่ไปดันความสุขหรอกนะเขาชอบความสุขนะชีวิตเชื่อไหมเอาจริงๆความสุขเขาจะชอบนะไม่รู้เป็นอะไรเขาชอบความสุข นะ <laughs> ถ้าสุขแล้วเขาชอบก็กล้าที่จะไม่ได้ตามอยากยินดีที่จะไม่ได้ตามอยากก็มีความสุขแล้วชีวิตโอ้โหมีความสุขทุกเวลาส่วนเวลาเราได้ตามที่อยากเป็นไงมันสุขอยู่แล้วไม่ต้องไปฝึกหรอก ได้มันก็สุขอยู่แล้วแต่ ไม่ได้ตามอยากนี่สิส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ฝึกจะสุขหรือทุกข์ทุกข์ไม่เชื่อไปทำดู นะ <laughs> กลัวจะไม่ได้ตามอยากก็ทุกข์นะ ไม่ได้ก็ทุกข์ นะได้มายังกลัวจะหมดไปอีกทุกข์อีก นะถ้ากล้าที่จะไม่ได้ตามอยากแล้วไม่ได้แล้วก็สุขได้แล้วก็สุขใช่ไหมก็สบายสุขในทุกเวลา นั่นน่ะไม่ต้องเสียพลังไปสร้างทุกข์ ไม่ต้องเสียพลังไปแก้ปัญหาทุกข์พลังก็เป็นของเราหมดเลยลุ่มๆๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเรากำจัดกิเลสได้หนึ่งเรื่องเป็นไงโอ้โห ได้พลังกลับมาหนึ่งอย่าง เปลี่ยนความกลัวให้เป็นกล้าเปลี่ยนทุกข์ให้เป็นสุขนะนี่แหละเปลี่ยนมิจฉาให้เป็นสัมมา มิจฉาแปลว่าหลงผิด สัมมาแปลว่าถูกต้อง ถูกต้องสู่ความพ้นทุกข์นี่แหละพระพุทธเจ้าบอกมิจฉาเป็นฝั่งนี้สัมมาเป็นฝั่งโน้นคือฝั่งพุทธะอย่ามาอยู่เลยฝั่งนี้ที่มันทุกข์ๆนี่ไปอยู่ฝั่งโน้นเถอะที่มันพ้นทุกข์ นะก็คือเปลี่ยนพลังงานเท่านั้นเองเปลี่ยนพลังงานความคิด จากคิดแล้วมันทุกข์แล้วมาคิดให้มันพ้นทุกข์ เพราะพลังที่ใช้คิดแล้วให้ทุกข์ก็เปลี่ยนมาใช้ให้พ้นทุกข์ซะ มาคิดให้พ้นทุกข์ซะ แม่ที่คิดให้ทุกข์ยังกล้าเนาะคนเรา คิดให้ทุกข์ก็ยังกล้าทำ คิดให้พ้นทุกข์ทำไมไม่กล้า ทำไม มันไม่ดีไงคิดให้พ้นทุกข์อ่ะ ดีแล้วคิดให้ทุกข์มันดีไงไม่ดี ไม่ดีคิดทำไม เราคิดให้พ้นทุกข์ดีไม่ดี ดี ดีทำไมไม่ทำ ดีไหมดีสุขไหมสุขอยากได้ทุกข์หรืออยากได้สุข อยากได้สุขแล้วส่วนใหญ่ได้คิดสุขหรือคิดทุกข์ทุกข์ <laughs> โอ้ยไม่รู้จะช่วยยังไงละ <laughs> พวกซาดิส พวกซาดิส ชอบทำทุกข์ให้ตัวเอง นะพวกโกหกอยากได้สุขแต่ไปทำแต่ทุกข์โกหกตัวเองสมน้ำหน้า พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าพวกโกหกในตกนรกท่านว่างั้นนะ พวกโกหกตกนรกท่านว่างั้น ไม่ต้องตายหรอกตกนรกเป็นๆนี่แหละ <laughs> โกหกตกนรก ตัวเองอยากได้สุขนะไปคิดแต่ให้มันทุกข์อย่างนั้นนะอยากได้สุขแต่ไปคิดให้มันทุกข์อย่างนั้นนะมันจะสุขยังไงอ่ะคิดให้ทุกข์มันก็ทุกข์สิ ก็คิดให้มันพ้นทุกข์สินะมันจะได้สุข <laughs> ก็อย่าไปกลัว อย่าไปกลัวที่จะไม่ได้ตามที่อยากนะถ้ากลัวที่จะไม่ได้ตามที่อยากมันก็ทุกข์ถ้ากล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากเป็นไงพ้นทุกข์เลยผาสุกยั่งยืนเลย กล้าแล้วก็ยินดีที่จะไม่ได้ตามที่อยากพ้นทุกข์เลย ก็รู้ให้ได้ว่าสุขที่ได้สมใจอยากนั้นมันไม่เที่ยงไม่มีตัวตนแท้มันเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล ต่อตนเองและผู้อื่นตลอดกาล ทุกข์กลัวจะไม่ได้มาได้มากลัวจะหมดไปอย่างนั้นนะโอ้ยแล้วก็แตกตัวไปกลัวต้องไม่รู้กี่เรื่อง พอมันหลงว่าได้แล้วเป็นสุข นะแต่พอได้ไปจริงๆไหมอยากก็เป็นทุกข์ใจทุกข์กายได้สมอยากเป็นไงลดทุกข์ใจทุกข์กายชั่วคราวดีใจแวบหนึ่งละลายไปเลยที่เหลือคืออะไรพักยกชั่วคราวเลยอยากใหม่อีกกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้กลัวจะหมดไปอีก แรงกว่าเดิมในเรื่องเก่าเรื่องใหม่ก็แตกเข้าไปอีกเพราะหลงว่าได้ตามที่อยากเป็นสุขยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ แท้ที่จริงเป็นสุขลิกะ สุขลวงสุขหลอกสุขปลอม สุขชั่วคราว สุขเทียมไม่ใช่สุขแท้ มันเป็นสุขชั่วคราวพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นสุขชั่วคราวแวบเดียวหมดไป ไม่มีตัวตนแท้แท้ที่จริงเป็นทุกข์มันหลอกให้เราทุกข์ใจตลอดกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้กลัวจะหมดไปแต่ไม่รู้กี่เรื่อง ดูสิ โอ้โห เสียพลังไปสร้างความกลัวความทุกข์ใจเสียพลังไปเกรงตัวบีบความกลัวความทุกข์ใจออกไปดันออกร่างกายพังหมด ป่วยได้ทุกโรคเลยยิ่งไปอยากสิ่งที่เป็นพิษเข้าอีกกินสิ่งที่เป็นพิษเข้าไปอีกป่วยเข้าไปอีก นะแย่ก็ไปอีกเป็นไงอยากได้มากๆทำชั่วได้ทุกเรื่อง เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีกดูดเรื่องร้ายมาใส่ตัวเองและผู้อื่นตลอดกาลเลยทีนี้ซวยเลยเป็นวิบากร้าย มันเกิดเรื่องร้ายได้ทุกเรื่อง ต่อตนเองและผู้อื่นเป็นวิบากร้าย ชีวิตบันทึกเป็นวิบากร้ายดึงเรื่องร้ายมาใส่ตัวเองและคนอื่นที่เราเหนี่ยวนำตามมันตลอดกาลเลย ซวย มันเป็นทุกข์ไม่ใช่สุขเราก็โอ้ยไม่ใช่สุขเป็นทุกข์เห็นแล้วนะกล้าเลยเราก็ไม่อยากได้แล้ว เราก็กล้าเลิกอยากเลยเราก็ไม่อยากได้แล้วสุขอันนี้มันเป็นทุกข์ไปรอทุกข์ไม่เอาโยนทิ้งเลยไม่อยากได้แล้ว ไม่อยากได้สุขลวงไม่อยากได้ทุกข์จริงเลยโยนทิ้งเลยโอ้ยสบายผ่องใสไร้กังวลไม่เอาคิดแบบนี้ไม่เอา นะ พอเลิกอยากก็ไงหายทุกข์เลยไม่ต้องกลัวเลยใช่ไหมหายอยากก็หายกลัวเลยใช่ไหมหมด ความกลัวที่จะไม่ได้ตามที่อยากกลัว ได้ก็กลัวจะหมดไปหมดเลยกล้าเลยใช่ไหมทีนี้กลายหมดกลัวก็คือมันกล้าขึ้นมาแล้วเพราะว่ามันเห็นว่ามันเป็นโทษแล้วใช่ไหมว่ากล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยาก ได้ก็นะอย่างเงี้ยกล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากไม่ไงหมดทุกข์เลยสิ่งนั้นจะเกิดจะดับเราก็ไม่แคร์แล้ว ไม่มีความกลัวกังวลหวั่นไหวใดๆเลย พลังกลับมาเป็นของเราทั้งหมดเลย นะสิ่งต่างๆก็จะรู้ความจริงตามความเป็นจริงนะโอ้สิ่งนั้นก็เป็นสิ่งนั้นเกิดดับอย่างนั้นอย่างนั้นดีก็เป็นดีร้ายก็เป็นร้ายเกิดดับเกิดดับอย่างนั้น มันไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ในใจเรา นะเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับมันจะเกิดก็เกิดสิมันจะดับก็ดับสิพอเราไม่ได้อยากแล้วเราก็ไม่ได้ทุกข์แล้วรู้แล้วสุขที่สุดคือไม่อยาก สุขที่สุดคือไม่กลัว ไม่กลัวนะทุกข์ที่สุดคือ กลัวว่าจะไม่ได้ตามที่อยาก ทุกข์ที่สุดในโลกคืออยากกลัวจะไม่ได้ตามที่อยาก ได้ก็กลัวจะหมดไปนี่เป็นทุกข์ที่ทุกข์ที่สุดในโลก สุขที่สุดที่สุดในโลกสุขที่สุขที่สุดในโลกคือ กล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยาก กล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยาก โอ้นะมันจะเกิดจะดับช่างหัวมันกลางๆอย่างนั้นสิ่งนั้นก็เป็นกลางๆอย่างนั้นเกิดดับอย่างนั้น นะชั่วก็เกิดดับอย่างนั้นดีก็เกิดดับอย่างนั้นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสก็อย่างนั้นอย่างนั้นเกิดดับอย่างนั้นนะเราก็ยินดีที่รู้ความจริงตามความเป็นจริง กล้าที่รู้ความจริงตามความเป็นจริง มันไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ในใจเรา จะเกิดจะดับเราก็ไม่ทุกข์อะไรโอ้เราก็กล้าตลอดเวลามันจะเกิดก็กล้าให้มันเกิด นะมันจะดับก็กล้าให้มันดับเพราะมันไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ในใจเราแล้วสบาย มันจะเกิดเราก็กล้าให้มันเกิด ใช่ไหมเพราะเราไม่ได้กลัว นะที่มันจะเกิดใช่ไหม มันจะดับ เราก็ กล้าให้มันดับเพราะเราไม่ได้กลัวที่มันจะดับใช่ไหม ก็นั่นแหละ นะมันเป็นอย่างเงี้ย มันจะเกิดก็ให้มันเกิดเพราะเราไม่ได้อยากให้มันดับ มันจะดับก็ให้มันดับเพราะเราไม่ได้อยากให้มันเกิด <laughs> เราไม่ได้ไปอยากอะไรทั้งสิ้นให้มันเป็นอย่างที่มันเป็น <laughs> ให้มันเป็นอย่างที่มันเป็น มันจะเกิดก็ให้มันเกิดจะดับก็ให้มันดับเราไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรแล้วไม่ได้สุขทุกข์ในใจเราแล้ว เรารู้แล้วสุขที่สุดคือกล้าให้สิ่งใดๆก็ตามเกิดตามเหตุปัจจัยที่เขาจะเกิดกล้าให้เขาดับตามเหตุปัจจัยที่เขาจะดับ ไม่ว่าสิ่งดีสิ่งร้ายใดๆรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสใดๆเรากล้าเรายินดีอย่างเงี้ยเราก็พ้นทุกข์แล้วจบแล้ว นะจบแล้ว ถ้าเรากล้าอย่างนี้หนึ่งเรื่องเป็นไงได้พลังกลับมาเต็มๆหนึ่งเรื่องสองเรื่องเป็นไงก็ได้มาสองเรื่องสามเรื่องเป็นไงได้มาอีกสามเรื่อง ทำไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง จากพลังที่เอาไปทุกข์เอามาเป็นสุขนะจากอะไรนะพลังที่เอาไปแล้วมันโอ้โหไปทำลายพลังทำลายเป็นพลังเปลี่ยนมาเป็นพลังสร้างสรรค์ พุทธะนี่เปลี่ยนพลังทำลายเป็นพลังสร้างสรรค์ จากพลังทำลาย จิตใจเราทำลายร่างกายเราเป็นไงมาสร้างสรรค์จิตใจให้ผาสุก ให้กล้าหาญให้ยินดีให้มีสุข ร่างกายจากทำลายร่างกายให้เจ็บป่วยอ่อนแอเป็นไงมาให้แข็งแรง เนี่ยพุทธะเป็นอย่างเงี้ยเปลี่ยนเป็นพลังสร้างสรรค์ร่างกายให้แข็งแรง จาก <coughs> พลังทำลายเหตุการณ์ดีๆให้เลวร้ายกลายเป็นเปลี่ยนจากเหตุการณ์เลวร้ายเป็นเหตุการณ์ดีๆ จะกลับกันพลังพุทธะเนี่ย เป็นพลังกลับกัน เนี่ยเป็นพลังเนี่ยพลังทุกข์ให้เป็นพลังสุขพลังกลัวให้เป็นพลังกล้า พลังไม่ยินดีให้เป็นพลังยินดีนะยินร้ายเปลี่ยนให้เป็นยินดีตลอดกาลอย่างนี้เป็นต้น พอเราได้แบบนี้ทุกเรื่องเราก็สบายแล้ว สุขที่สุดในโลกนะอะไรจะเกิดจะดับช่างว่ามัน จะปรินิพพานก็ศูนย์เลยจบ ปรินิพพาน นะก็ไม่ต้องมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ต้องมีความรู้สึกใดๆศูนย์ไปเลย จะไม่ปรินิพพานจะต่อโพธิสัตว์ช่วยคนต่อก็ตั้งจิตโอ้นะ ตั้งจิตทำชีวิตให้มีคุณค่ากตัญญูศาสนาเมตตาพ้องชนฝึกฝนโลกวิทูนะฝึกฝนวิชาช่วยคนให้พ้นทุกข์ก็ตั้งจิตอย่างนี้ก็มาเกิดแล้วเท่านี้ก็มาเกิดแล้ว ไม่ดับแล้วตายไปก็รวมร่างเข้ามากลายเป็นโพธิสัตว์มาบำเพ็ญช่วยคนต่อได้ไม่มีปัญหาอะไร ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เป็นไง ก็มีปัญญาอยู่แล้วอะไรเป็นโทษก็อย่าไปทำ อะไรเป็นประโยชน์ที่ต้องอาศัยก็อาศัย สิ่งเป็นโทษสิ่งชั่วร้ายเลวร้ายเราไม่ทำตัดไปสิ่งดีงามสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นไงทำเข้าไป ทำได้ทำเข้าไปอย่างรู้เพียรรู้พัก ใช่ไหมกล้าให้สิ่งดีเกิด ให้ได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไป มีความกล้ามีความยินดีอย่างนี้ต่อให้ดีไม่เกิดร้ายเกิดแทนโอ้โหวิบากร้ายที่เคยทำมาชาติใดชาติหนึ่งแทรกเข้ามาโอ้ร้ายเกิดแทนเป็นไงแก้เท่าไหร่ก็ไม่หายก็รู้แล้ว เป็นวิบากร้ายของเราและคนที่เกี่ยวข้องที่ต้องรับนี้ก็หนีไม่ได้ หนีก็หนีไม่ได้ยิ่งหนียิ่งทุกข์ยิ่งกลัวยิ่งทุกข์ ยิ่งหนียิ่งโอ้โหเพิ่มวิบากร้ายเข้าไปอีก ทำผิดมาไม่ยอมรับผิด หนีอีกหนีผิดอีกเพิ่มวิบากร้ายเข้าไปอีกซวยจริงซวยจริง บวกกลัวเข้าไปอีกเป็นไงโอ้ทุกข์หนักเข้าไปอีกซวยเข้าไปอีกเหนียวนำให้คนอื่นเป็นตามอีกโอ้ตาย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 มีแต่ทุกข์หนักขึ้นหนักขึ้น ไม่ไหว ยิ่งหนียิ่งทุกข์ เป็นไงพระเจ้าบอกอย่าหนีท่านว่างั้นกล้าเลยกล้ารับเลยกล้ารับกล้าให้หมดไปยินดีรับยินดีให้หมดไปโอ้กล้านี่ก็พ้นทุกข์แล้ว ผาสุกแล้วกล้ากับยินดีนี่ก็ผาสุกแล้ว นะแล้วกล้ารับกล้าให้หมดไปก็เป็นความดีดัน เรื่องร้ายออกไปเลย พลังความดีดูดสิ่งดีเข้ามาดันสิ่งร้ายออกไป ร้ายก็เลยเบาไปได้มากบางทีหายไปเลยบางทีก็เบาไปได้มาก นั่นเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นความดีเป็นตัวอย่างที่ดีที่เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตาม ก็เลยกลายเป็นวิบากดีดูดสิ่งดีเข้ามาดันสิ่งร้ายออกไป ร้ายก็หมดได้เร็วนะรับแล้วก็หมดดีดันออกไปด้วยก็ยิ่งหมดไปเร็ว รับแล้วก็หมดดีก็ยิ่งออกฤทธิ์ได้มากนะให้ได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไป ก็เท่านั้นสุดท้ายทุกอย่างก็ดับไป บำเพ็ญไม่หยุดก็นู่นละกี่ล้านปีก็แล้วแต่จนเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในภายภาคหน้าจะกี่ล้านปีก็ แล้วแต่ความสามารถแล้วแต่ความการฝึกฝน นะ20 ถึง 80 อสงไขยเศษแสนกัป ก็จะได้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในภายภาคหน้าถ้าไม่หยุดทำนะแต่ถ้าใจถอดหยุดทำโอ้ยเมื่อยแล้วสอนยากเหลือเกินไปดีกว่าโบกมือลา เสียงเพลงควรมาต้องลาแล้วเพื่อน มันเมื่อยสอน สอนเท่าไหร่ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวก็โบกมือลาก็ปรินิพพานไป นะก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วแต่ อย่างฮึดเดียวก็ลุยต่อลุยต่อและลุยต่อนะเท่านั้นแหละชีวิต อ้าวโอ้โหแวะไปนู่นเลยนะ โอ้แวะไปนิพพานเลยเล่าถึงไหนในเรื่องอาหารเนี่ย เอามาเล่าเรื่องอาหารต่อโอ้เล่าเรื่องอาหารกายไปถึงอาหารใจเลยเนาะโอ้ยน่าเล่าเรื่อง 30% บวกลบกลายเป็น 70% บวกเกินร้อยเลย กลับมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไปได้แล้วก็ไม่มีปัญหานี้ก็ได้ความสุขดี ทำเท่านี้แล้วแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเท่านี้ก็พ้นทุกข์แล้วชีวิต นะ อ้าวทีนี้ก็มาเรื่องอาหารนี่ใช่ไหมถ้าเรากินอาหารปรุงมากๆมากๆเป็นไง ธาตุอาหารมันก็เกิด